กี่โมงแล้วตอนเนี้ย
ไม่รู้อ่ะ
ครึ่งหน้า
กี่โมงละ
เตะบอลนะ
ประกาศแล้ว
24 นิ้วขึ้นไป
เที่ยววินาทีกำลังจะ เปลี่ยน
มันใหญ่เลย
ถ้าทำได้
เสร็จแล้ว
ใครลงก่อนแล้ว เย็นแม่ไอ้ยิงแล้ว เชียร์แล้วนะ
มันลูกแม่งนิ่มไปว่ะ
บอลไทยกันหรอวะเฮียไอ้เฮียเมื่อคืนมึงดูบอลไทยกันหรอ มึงจะเห็นความอนาถของไทย
เฮ้ย ขายขนมป่ะ ไอ้เหี้ยมาถ่ายรูปสวยนะเว้ย
เฮียไม่ได้มาประมาณไม่มี10 ครั้ง
ล่า พ่อถ่ายนี่เลยว่ะ
แบบเน่งๆไอ้เหี้ย
กล้องใน import จากนิวยอร์ก
เห็นแล้วไม่มีเดียว
เอาเว้นต้นเอาเลยเอาเลย ใช่
กวินเนี่ยเรา
โอ้ย
เย็ดมาก เซฟเป็นเซฟ กลางไม่ดี
เหนียวเหนียว
เดี๋ยวเอาไปเหลืออย่างเดียวเกม
เท่าไหร่ไม่เห็นมาเล่นดีเลย
ไม่รู้อ่ะ
ลูกเดียวที่
ไอ้เย็ดแม่ ไอ้เคยยิงก่อนแล้วไหม ลูกนั้นเป็นลูกที่โอเค
แล้วก็โดน
หลังพี่ แต่ตอนโดนสีไม่เท่าด้วย ดีใจสัตว์ คือถ้าไม่โอเคเฮียชนะ1-0มาปวดสาย แล้วมันชุดใหญ่ด้วย
ขวาขวา
แต่เมื่อไหร่ชนะญี่ปุ่น น่าจะประมาณปีนึงได้
หลายปีแล้ว
เกินปีแล้ววะกูไม่แน่ใจ กูที่ยักษ์ ไปถึงนั่ง
ข่าวลงหลังหน่อย
มีซอยยิงไอ้ที่ หน้า สักพักไอ้ที่นี่พลาด
ขวามีขวามี
มาแต่
ชิดนานจังวะ
ไอ้พวกมึงบวกเลขผิดแล้วล่ะไอ้สัตว์คุยกันมานานแล้วด้วย
เวลา
มันไม่ มึงนับเท่าไหร่แล้วก็
สี่เองนั่น แต่เอง วันนี้แต่
อยากกิน
เองเลยเองเลย
ไม่ใช่ดีกว่าตัดสามก็
ไม่ใช่นี่หว่า เหลือครึ่งสนามอ่ะครึ่งสนามวิ่งรอซ้ำ
ไม่ใช่กรอบหรอวะ ไม่มีสิทธิ์
เรมซี่ขาหักอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวสิคะ
กูสดก็เถอะกินแม่ แกว่งอ่ะแกว่งเก็บแม่
อ๋อ นี่ตากล้อง เมื่อกี้บอลซูมเข้าใกล้เหรอวะ เฮ้ยดูดิมันบอลซูมเข้ามาใกล้เหรอวะ